วันนี้จะพาทุกคนไปปั่นจักรยานชมวิวหมู่บ้านสปันค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางภูเขาเลยเห็นไหม
เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า
มาแล้วตามมาลง
แก๊งแฟนฉัน
นี่คือหมู่บ้านสปันครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่กลางหุบเขา ตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ จุดเด่นของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ คืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยครับ มีทั้งแม่น้ำ มีทั้งภูเขาแล้วก็ทุ่งนานะครับ สวยครบเลยครับที่นี่
สวัสดีทุกคนจากหมู่บ้านสปันจังหวัดน่านค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากเรามาช่วงหน้าหนาวนะอากาศเย็นมากค่ะทุกคน
อากาศเย็นมากเลยเมื่อคืนเท่าไหร่นะ
ใช่ สิบสององศาดูใส่เสื้อคอเต่ายังกลับอยู่เกาหลีเลยบรรยากาศดี
ถ้าใครมาเที่ยวช่วงหน้าหนาวนะครับ หมอกที่เนี่ยจะขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ หมอกฟุ้งกระจายทั่วเลยนะครับตอนเช้าๆนะครับ อากาศช่วงหน้าหนาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าองศานะครับ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะลงไปถึงเลขตัวเดียวเลยนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบ slow life slow life หรือว่าแบบบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ผมว่าหลงรักหมู่บ้านนี้แน่นอนเลยนะครับ
Let's go ไปปั่นจักรยานกันค่ะแก๊งแฟชั่นฉันเป็นน้อยน่ะอุ๊ยอุ๊ยตกตกตก
ก็ยาประมาทวะนี่
ถ้าเรามาเที่ยวหมู่บ้านสปันในช่วงหน้าหนาวนะครับ เราจะเห็นแม่น้ำเนี่ยสีใสมากเลยนะครับ คือน้ำจะใสมากๆเลยนะครับ จนเราสามารถมองเห็นปลาด้านล่างเลยนะครับ ใครอยากมาสัมผัสความหนาวนะครับ ที่นี่เหมาะเลยนะครับ
สวยมากๆเลยทุกคน
แล้วดูน้ำช่วงนี้กำลังใสเลย
ช่วงนี้กำลังสวยเรามาเที่ยวช่วงเดือนมกราคมค่ะทุกคน
หน้าหนาว
อากาศหนาว
เมื่อคืนเท่าไหร่นะ
สิบสอง
สิบสอง
สิบสององศา
นอนแย่งผ้าห่มกันอยู่
ใส่เสื้อสามชั้นกางเกงสามชั้นน่ะทุกคนคิดดูหนาว
เออ
สำหรับที่พักที่เรามาในทริปนี้นะครับ ก็จะเป็นที่พักติดริมน้ำเลยนะครับ ที่พักชื่อว่ามองฟ้าสปันนะครับ เป็นที่พักที่บรรยากาศดีมากครับ ใครจะอยากตามมานะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดมาให้นะครับ ที่พักก็จะมีจักรยานให้ปั่นด้วยนะครับ เราก็จะปั่นไปเที่ยวในหมู่บ้านกัน เวลามาปั่นจักรยานที่นี่นะครับ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบ slow life นะครับ บรรยากาศแบบชิลๆ มีธรรมชาติ มีภูเขา มีแม่น้ำนะครับ เราสามารถปั่นจักรยานเที่ยวรอบหมู่บ้านได้เลยนะครับ
ไป
เท่าน้อยน่ะ
<laughs> อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เนี่ยใครชอบบรรยากาศแบบนี้คอมเมนต์หน่อย
โอ้เยโอ้เยโอ้เย
<laughs>
โอ้เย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 
เนี่ยแล้วดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะโอ้โหเป็นหมู่บ้านที่แบบชิคๆคูลๆบรรยากาศดีมากครับจะลายล้อมด้วยภูเขานะหมู่บ้านนี้ชอบไหมดาว
ชอบบรรยากาศดี
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูภายในหมู่บ้านนะ เนี่ยพาดูบรรยากาศโอ้แสงทองสวยมากเลยอะ
หรือไม่ก็ปั่นไปที่ถนนคนเดินก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นของขายเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยนะครับ เราสามารถไปซื้อไปนั่งกินกันได้เลยนะครับ
อันนี้คือทางเข้าถนนคนเดินหมู่บ้านสปันจังหวัดน่านนะครับเราก็เพิ่งเคยมานะ
ครั้งแรก
มีมุมนั่งกินข้าวด้วยนะดาว
เออนี่ซื้อตรงนู้นแล้วไปนั่งกินตรงนู้นเอาไส้กรอกแล้วก็ไข่ยัดไส้
ใครที่จะมาที่ถนนคนเดินสปันนะครับเปิดตุลาถึงกุมภานะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดไอ้นี่ไงที่เธอชอบกิน
อุ้ย เขาควายที่ฉันตามหา
ไม่ต้องไปลองไหม
ใครเคยกินบ้าง อันนี้เขาควายนะคะ เป็นผลไม้ป่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเคยกินแบบสดๆและเปรี้ยวมาก
<laughs>
ร้านอะไรเหรอคะเอามันนะ
เอามัน เอามันไหม
สรุปเอามันไหมล่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก น่ารัก
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไข่ปาล์มเหรอ
ไข่ปาล์ม
นี่เรามาเจอร้านไข่ปาล์มกระทงละยี่สิบบาทข้าวโพดเท่าไหร่ครับ
ข้าวโพดอันนี้ปิ้งกินเองครับ อันนี้ปิ้งกินเองครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าจะซื้อร้านนู้นครับร้านนู้น
คือข้าวโพดไม่ได้ขายนะ
พี่กินเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอุ้ยอันนี้น่ากินถังแตก
อุ้ย เดี๋ยวให้ดูพี่เขาทำสดๆเลยนี
อุ้ยมีหลายไส้ด้วยนะ
่
มันรวมไส้ได้ไหม ตั้งใจมาเดินซื้อนิดเดียวนะ เต็มไม้เต็มมือเลยจ้ะพริกสี่เม็ด
<laughs> มาพอของมากแล้วเนาะวันนี้
ส้มตำค่ะร้านนี้
มาเหนือก็ไม่พลาดส้มตำ
ใช่ขาดไม่ได้
<laughs> ปลาร้าไม่ถึงนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
นี่เราซื้อเลยเราก็จะไปกินตรงนี้เลยเขามีขันโตกให้นั่งคือใครมาเที่ยวหมู่บ้านสปันนะต้องห้ามพลาดที่นี่เลย
ตอนแรกเรานึกว่ามันปิด เพราะว่ามันต้องขี่ขับรถขับรถเข้ามาข้างในนะทุกคน
อ่า ใช่ มันจะมีป้ายบอกอยู่
ใช่
ถนนคนเดินหมู่บ้านสปันเป็น
อุ้ยอากาศเริ่มหนาวแล้วลูก
เย็นแล้วนะเย็นเลยแหละ
โอ้หนาวแล้วอ่ะ โอ้กินไม่หมดจะต้องเอากลับไปกินที่ห้องอ่ะทุกคนเป็นตะ
ใครมาสปันนะ
ใช่เป็นตลาดที่ของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
เออ
บ๊ายบาย อย่าลืมมาเดินนะ ของกินเยอะมาก
ลองวางเรื่องงานไว้แล้วก็มาพักผ่อนมาทำกิจกรรมอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้บ้างนะครับผมว่ามันจะแบบฮีลใจมากๆเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับลองมากันได้นะครับหมู่บ้านสปันนะครับอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ
อยู่ยันมืดเลยอ่ะ <laughs> ได้ของกลับบ้านด้วย